สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ผม
สวัสดี
ผมก้าวกับแน็ก จะมาร้องเพลงให้กับเพื่อนโค้ชครับเมื่อวานเพื่อนโค้ชอกหัก เออ เพื่อนโค้ชบอกว่าเพื่อนเพื่อนโค้ชจะรอผู้หญิงคนหนึ่งผมก็เลย เตรียมเพลงหนึ่งมาร้องให้ฟัง นะครับอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วย
ใช่เปล่า
ฮะ
ใช่เปล่า
อะไรใช่เปล่า
อ้าวบรรเลง
เออเออเพลงนี้ไม่มีไม่มีดนตรีนะครับ <coughs> สาม
เพลงพี่อะไม่มีดนตรี
<laughs> ร้องสดไอ้แน็ก
อ๋อโอเคโอเคว่าไป
นะ นะสามสี่ <laughs> เอาไปโอเคโอเค สามสี่ วันเวลาที่หมุนเลยไปทำให้สิ่งไหน เปลี่ยนแปลงเท่าไร ก็ตาม แต่วันเวลาไม่หมุนหัวใจทำให้หวั่นไหว ทุกภาพในใจยังสวยงาม แม้ว่าเรานั้นแยกกันไปตั้งนาน แม้ว่าเธอนั้นพบเป็นคนที่ตรงกับหัวใจ อาจไม่มีฉัน เหลืออยู่ในห่วงความจำ ไม่เป็นไร แค่อยาก
ไม่เป็นไร
แค่อยากให้รู้ไว้
รู้ไว้ด้วย จ้า โอ้
สูงไปสูงไป ว่าฉันนั้นยังรักเธอ หมดถึงหัวใจ ฉันนั้นยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปไหน แม้ต้องมองเห็นเธอ จับมือของใคร ฉันก็จะไม่โกรธ จะไม่โทษที่เธอต้องไป ตราบที่ฉันยังศรัทธาในรักเดียว ตราบที่ฉันนั้นยังไม่เลี้ยวมอง คนไหน สิ่งที่มันทำให้ฉันไม่ หวั่นไหว เพราะฉันตั้งใจ ว่าจะไม่รักใครได้อีก นอกจากเธอ ขอเสียงตบมือนะครับ
เข้าใจ เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะตบมือให้ยังไงอ่ะ เฮ้ยเราไม่เตรียมกันอย่างเงี้ยนาย
ไม่เตรียมอะไรอ่ะ
นายบอกอะไรตบมือเราไม่ทันแล้ว
เพลงก็มีแค่นี้ครับเพื่อนโค้ชฝากฝาก
ก็
อ่า
ไม่ต้องคิดมากนะครับ เพื่อนๆอ่า โอเคนะ ไม่ต้องคิดมากนะเจ้า
มึงยังมีเพื่อนโค้ช
เออ ทำแค่นี้แหละ
โอเคนะแน็ก
อ่า
โอเคโอเคโอเคฝากคลิปนี้อ่ะโอเคยังเนี่ยโอเคยังเนี่ย
เออโอเคอ่ะ
เออโอเค โอเคครับ
เดี๋ยวไปดูหนังละ
<laughs> โอเคครับฝากคลิปนี้ถึงเพื่อนโค้ชด้วยครับ ครับ ขอบคุณครับ